สวัสดีครับพี่น้อง เอาอีกหนึ่งคลิปเอาแล้ว ในส่วนของฟาร์มบุ๊ก ของกรมส่งเสริม เอ่อดิจิทัลของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพิ่นแจ้งเข้ามา ว่าฟาร์มบุ๊กที่เกษตรกรเข้าไปเช็คข้อมูล ทางออนไลน์นะ ว่าสถานะเงินไร่ละพันน่ะเข้าหรือยังหรือว่ายังบ่ทันเข้านะ ปรากฏว่าเมื่อวาน แจ้งเข้ามาตอนสี่โมงห้าโมงนี่เกษตรกรชาวนาก็เช็คลุ่มลุ่มลุ่มเพราะว่าแรงนะตอนแรงแล้วเนาะเงินบ่เข้าบัดนี้ พอเข้าไปเช็คแล้วมันล่ม เอ้า มันคือเช็คบ่ได้นั่นน่ะ ที่ไหนได้ พอผ่านไปประมาณสัก เกือบจะห้าโมง อ่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมส่งเสริม อ่าดิจิทัลเพิ่นแจ้งมาว่าตอนนี้นี่ปิดระบบปรับปรุงชั่วคราว ของ เอ่อ การอัปเดตข้อมูลไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะ อ่า โอ้ยก็คือมามาปิดตอนนี้ตอนที่เกษตรกรหน้าซิวหน้าขวานนี่เนาะ อ่าก็คือบ่เฮ็ดให้มันดีๆเนี่ยนะ พอเกษตรกรต้องการมานี่ ปรากฏว่าล่มบัดนี้อันนี้ของกระทรวงเกษตรเลยนะ ปานนั้นยังสิให้ลงแอปทางรัฐอยู่เนาะ โอ้ย หาเหตุไปมาเบิ่งที่เพิ่นชี้แจงว่าพี่น้องว่าเป็นจังใด โอดเช็คสถานะเงินเข้าไร่ละ หนึ่งพัน ปิดระบบปรับปรุงแอปฟาร์มบุ๊ก เอา ข่าวคราวมาจากธกสคือเก่าพี่น้องในส่วนของทางธกสฟาร์มบุ๊กจะเป็นของเกษตรเอ่อของของกระทรวงเกษตรเนาะเออของของเกษตรบ่แม่นของธกสพี่น้อง ของเกษตรเด้อพี่น้องเด้อ นี่ สามกันยาสองพัน สองพัน เอ่อ สองพันยี่สิบห้าเวลา สิบหกจุดห้าสิบเจ็ด นาทีก็คือแจ้งมาหมู่บ้านตอนห้าตอนสี่โมงแลงนี่แหละตอนสี่โมงห้าโมง เนาะครับเนาะในส่วนของ เกษตรเพิ่นแจ้งเข้ามาแจ้งมาเมื่อวานวันที่สาม ว่าถ้าไผจะเช็ค เอ่อสถานะเงินเข้าของ แอปพลิเคชัน ฟาร์มบุ๊กนี่ของเกษตรนี่ปรากฏว่าปิดระบบ อ่าเมื่อวานเนี่ยเช็คบ่ได้เลยปิดระบบปรับปรุงแอปชั่วคราว มาเบิ่งติดตามรายละเอียดกันชาวนาปีหกแปดอัปเดตเงินเยียวยาเกษตรกรปิดระบบแอปฟาร์มบุ๊ก ปรับปรุงระบบอดเช็คสถานะเงินเข้าไร่ละ หนึ่งพัน ตรวจสอบ ตารางโอนเงินช่วยเหลือเกษตรกรธกสล่าสุดรัฐจ่ายถึงไหนแล้ว คือมาปิดตอนนี้เนาะช่วงที่เกษตรกรชาวนาเฮานี่ กำลังอยากหูอยากเห็นนะครับเนาะอีหยังบ่เคยเฮ็ดก็เฮ็ดบัดนี้อีหยังบ่เคยทำก็ทำเพราะว่าอยากหูอยากเห็นอยากเช็คเบิ่งว่าเงินเข้าเราไป นะครับเนาะปรากฏว่าพอเข้าไปแล้วเมื่อวานนี่ตอนสี่โมงห้าโมงนี่ ปิดระบบบัดนี้ระบบล่มมันเอิ้นว่ามันล่มเนาะครับเนาะ มาเบิ่งเพิ่นชี้แจงรายละเอียดเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทปีหกแปดเข้าวันไหน ชาวนาอัปเดตเงินเยียวยาเกษตรกรล่าสุดปิดระบบแอปฟาร์มบุ๊ก ปิด ปรับปรุง ระบบ ชวดเช็คสถานะเงินเข้าหนึ่งไร่ละ หนึ่งพัน บาทชั่วคราวตรวจสอบตารางโอนเงินช่วยเกษตรกร ธกสล่าสุดรัฐจ่ายถึงไหนแล้ว ภายหลังรัฐบาลเดินหน้าช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโดยคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และตามด้วยมติของคณะ กรรมการธกสเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มีนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ เป็นประธานได้อนุมัติโครงการสนับสนุนเงินช่วยเหลือชาวนาผู้ปลูกข้าวนาปีและนาปรังปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า เพื่อลดค่าใช้จ่ายและเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรสามารถดำรงชีวิตได้อย่างยั่งยืน โครงการนี้มุ่งหวังให้ชาวนาได้รับเงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทโดยจำกัดสูงสุดไม่เกิน สิบ ไร่หรือไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ต่อครัวเรือน ครอบคลุมเกษตรกรกว่า สี่จุดหกสาม ล้านครัวเรือนที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร แต่ก็มีปัญหาแอปซิเดนเอ่อ อุบัติเหตุเข้ามาก็คือด่วน แอปฟาร์มบุ๊ก ปิดปรับปรุงระบบชวดเช็คสถานะเงินเข้าเมื่อล่าสุดเมื่อวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มพัฒนา กลุ่มพัฒนานวัตกรรมดิจิทัล กรมส่งเสริมการเกษตรได้แจ้งผ่านเพจ เฟซบุ๊ก ดิจิทัล นี่แหละว่า ขณะนี้ แอปพลิเคชันฟาร์มบุ๊กปิดปรับปรุงระบบชั่วคราวหากแก้ไขเรียบร้อยจะแจ้งอีกครั้ง นี่ก็คือข้อมูลล่าสุดที่เพิ่นแจ้งเข้ามาให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศได้รับรู้รับทราบจาก กรมส่งเสริม ดิจิทัล ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนาะ ว่าเมื่อวานนี่เป็นเพราะอีหยังที่มันเช็คบ่ได้ อ่าเป็นเพราะว่าโดนปิดระบบชั่วคราวไปปรับปรุงใหม่ว่าซั่นเพิ่นว่ามันล่มหั่นล่ะเนาะครับเนาะมันล่มหั่นล่ะ นี่เห็นบ่ พ่อใหญ่กานต์มา เปรียบเทียบที่เป็นบุญของเกษตรกรชาวนาที่บ่ได้ใช้แอปทางรัฐเด้ พ่อใหญ่กานต์ว่าดีแล้วที่ที่โอนเข้าบัญชีแบบเก่าเงินไร่ละพันปีหกแปดทับหกเก้าเนี่ย ดีนักดีหนาแล้วที่ใส่ไร่ละพัน อ่าโอนเงินไร่ละพันเข้าบัญชีคือเก่าเนี่ยนะ อืม ถ้าจังซั่นนี่โอ้ย ถ้าผ่านแอปทางรัฐนี่ เรียบร้อยพ่อใหญ่กานต์ว่าโอ้ยเงินบ่ได้กันเบิดดอกเนาะครับเนาะเงิน มันเป็นที่เกษตรกรชาวนาเฮานี่แหละจะเดือดร้อนโดยตรงเลย หนึ่งความรู้เฮาก็บ่ค่อยมีเท่าใดในเรื่องเฮาก็บ่เก่งในเรื่องของก็ยอมรับอีหลีแหละ อย่างพ่อใหญ่กานต์เป็นชาวนาคือกันพ่อใหญ่กานต์ก็ยอมรับว่าบ่เก่งเรื่องโซเชียลอีหลี เอ่อบ่บ่เก่งคือกันนั่นล่ะเนาะครับเนาะก็พอฮู้งูๆปลาๆไปนี่ล่ะแต่ว่าถ้าจะให้ไปใช้แอปทางรัฐแน่หยังแน่นี่ เกิดมันล่มเข้ามานี่มันจะเป็นการล่าช้า เออ ตกกำละตกช้ำละกำไปเรื่อยๆเด้บัดนี้ เออเกษตรกรชาวนาเนี่ย มันจะเฮ็ดให้ช้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปๆมาๆเนี่ยกว่าจะได้เงินนี่ เอ้ยเนาะครับเนาะขนาดนี้นี่เอา ขนาดนี้นี่ขนาดโอนเข้าบัญชีเกษตรกรชาวนาเนี่ย แม่นบ่ ขนาดโอนเข้าบัญชีเกษตรกรชาวนา อ่าโดยตรงให้ถึงมือเกษตรกรชาวนาโดยตรงเนี่ย ก็ยังมีปัญหาว่าเบิ่งติล่ะยังบ่ทันได้ประชาคมก็มี อืม บ่ทันได้ประชาคมก็มี เงิน แม่นอยู่ธกสสำนักงานใหญ่เพิ่นโอนมาหนึ่งถึงวันที่สี่เรียบร้อยเบิดโอนมาผ่านออกมาเบิด แต่ว่ามันก็จะมาติดในชุมชนมันจะมาติดในเกษตรอำเภอมันจะมาติดธกสในแต่ละจังหวัดอีกบัดนี้ สาเหตุเพราะว่า ความมาตรฐานในการดำเนินการมันบ่มี เพราะหยังเพราะว่า เอ่อตอนแรกว่าจ่ายมื้อนั้นมื้อนี้นี่ก็เลยบ่มีความพร้อม อ่า กว่าพอพอมาแจ้งว่าเอาจ่ายเลยโอนเลยรวดเร็วแบบนี้ก็โอนมาได้คือเก่าเกษตรกรก็ได้เงินสาคือเก่าแม่นบ่เพราะว่ารอประชาคมแน่ เอ่อรอตรวจสอบแปลงแน่แปลงนาแน่ ติดหั่นติดนี่ อืมธกสนี่โอนได้เด้ ธกสพอพอการก็ยอมรับเนาะครับเนาะว่าเพิ่นเพิ่นก็ดีอีหลีล่ะ เออเพิ่นก็ดีอีหลีล่ะสามารถเพิ่นยอมรับว่าเพิ่นเพิ่นโอนได้เร็วอีหลีล่ะเนาะครับเนาะอ่าถ้ามีข้อมูลปุ๊บเพิ่นโอนปั๊บเลยเนาะ แต่มันจะมาช้ากับกรมส่งเสริมกับการเกษตรนี่ล่ะมันมาช้ากับเกษตรนี่ มันบ่แล้วบ่ทั่วจักเที่ย เบิ่งติล่ะแถวบ้านพ่อใหญ่กานต์นี่ก็ยังบ่ทันได้กันจักคนเด้ บ่ได้กันจักคนเด้ถามว่าจ่มบ่ ผู้เฒ่าผู้แก่ที่เป็นชาวนานี่ก็จ่มแล้วเพิ่นก็รอเงินคือกันไหนว่าเอ่อรัฐบาลบอกให้โอนวันที่สามไหนธกสประกาศว่าโอนมาตั้งแต่วันที่สามล่ะเงินคือบ่เข้ามื้อนี้วันที่สี่ล่ะว่าซั่นเพิ่นว่ามันคือบ่เข้าเงินไปอยู่ไสว่าซั่น <laughs> บางคนก็ว่าเงินกูเสียเงินกูเสียเพิ่นเด้เพิ่นว่า อืม เงินกูเสียแล้วเงินกูเสียแล้วพุ่นแล้วเอ่อแท้ที่จริงมานี่ก็เป็นเพราะว่า มันติดเรื่องประชาคมพี่น้องมันติดเรื่องประชาคมเนาะครับเนาะ อ่าติดเรื่องประชาคมแล้วก็ติดเรื่องการตรวจสอบแปลงนาแน่หยังแน่นั่นล่ะ เนาะครับเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น อย่างตำบลพ่อใหญ่กานต์กับตำบลใกล้เคียงเพิ่นก็แจ้งมาแล้วได้ว่า อ่าโอนรอบต่อไปวันที่สิบห้ากันยาหลังวันที่สิบห้ากันยาเนี่ย อ่าถึงสิได้เงินภายในเจ็ดมื้อว่าซั่นเพิ่นว่า ก็ให้รอซะก่อนเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า อืมให้รอกันซะก่อน นะว่าโอ้ เฮ็ดจังได๋ได้เนาะก็ต้องรอต่อไปหั่นล่ะ เพราะว่าเขาจะไปเร่งเพิ่นก็บ่ได้เด้ก็เอา บ่ต้องเข้าไปธกสเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องเข้าไปธกสบ่ต้องเข้าไปเกษตร เพราะว่าเฮาฮู้แล้วว่าเพิ่นจะโอนช่วงไหนช่วงไหนเนาะครับเนาะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือชาวนานี่จะต้องติดตามในส่วนของแผนการโอนเงินเด้อพี่น้องเด้อแผนตารางการโอนเงินว่า เอ่อ ธกสนี่จะโอนให้เฮามื้อไหนวันไหน อืม มื้อไหนวันไหนเนี่ย ถ้าเฮาฮู้ปุ๊บนี่ มันก็จะเป็นผลดีกับเฮา อ่า มันจะเป็นผลดีกับเฮาว่า เออ เฮาบ่ต้องได้รอ แล้วก็บ่ทรมานจิตใจเนาะครับเนาะ เออ บ่ต้องได้รอ คนที่อย่างพ่อใหญ่กานต์นี่จะใส่ปุ๋ยหมากนี่ หวังรอเงินตัวนี้นี่ บ่น่าจะผ่านละเฮ้อ เออ เพราะว่ามันจะเลยวันที่ยี่สิบไปแล้ว เออ มันจะเลยวันที่ยี่สิบไปแล้ว ถ้ามันเลยวันที่ยี่สิบไปก็มันอยู่ในช่วงจังหวะเวลาที่บ่เหมาะสมในการหว่านรับรวงนะนะ หว่านไปก็เสียจะเสียปุ๋ยถิ่มไปซื่อๆเนาะครับเนาะ เออ มันจะเสียปุ๋ยถิ่มไปซื่อๆก็เลยว่า เอ้า ก็ต้องหารายอื่นมาแล้วล่ะ หารายอื่นมา เพราะว่ามันบ่มีเงินก็ต้องไปหามาหั่นล่ะเนาะครับเนาะ ไปหาซื้อปุ๋ยหาซื้อหยังซะก่อน อืม พอได้ใส่พอหยังไปซะก่อน แต่ว่าใส่ไปช่วงนี้ก็ระวังฟ้าระวังฝนเด้อพี่น้องเด้อ คันไถนานาโคกพ่อใหญ่กานต์นี่ขาดเบิดล่ะ ของเก่าอัดบ่ทันแล้ว ของใหม่ขาดอุ้ยปุ้ย มูลอุ้ยปุ้ย เพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกหนักแบบ โอ้โห หนักแฮงเลย เออ หนักแฮงเลยพี่น้องเอ้ย ปลานี่บ่แม่นว่าจะได้หลายเด้ ฝนตกหนักๆแบบนี้นี่ เพราะว่าน้ำมันล้นคันแท้ไหลพ่ำพ่ำพ่ำไปขาวเป็นดาดเลยเด้น้ำอะ เออ บ่แม่นว่าสิได้ปลาหลายเด้ บ่แม่น มันเอาแยง มันเอาหลี เอาตรงพ่อใหญ่กานต์ไปนำเนี่ยน้ำนั่น หายไปนำกันเบิดเลย <laughs> จักอยู่ไสบ่ทันได้ไปนำหาอยู่บัดนี้ เออ บ่ทันได้ไปนำหาอยู่ มื้อเช้าน้ำมันหลาย เบิ่งบ่เห็นเลยนั่นน่ะ เออ ก็ต้องมีทางเดียวก็ต้องหาใหม่นั่นล่ะ หาเฮ็ดใหม่ รอ ตอนนี้เฮ็ดบ่ได้ดอก เพราะว่าน้ำมันหลายเนาะครับเนาะ น้ำมันหลาย พุ้นละ ก็ต้องรอน้ำบกน้ำแห้งละถึงจะได้ อ่ะ ฝากไว้พี่น้อง ในส่วนของที่ ธกสแจ้งเข้ามา เออ ที่ อ่า กระทรวงเกษตร กรมส่งเสริมการเกษตรเพิ่นแจ้งเข้ามานะครับเนาะ แอป อ่า ฟาร์มบุ๊ก คือเช็คข้อมูลบ่ได้เป็นเพราะอีหยังนั่นน่ะ เนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็บ่ต้องไปเช็คหรอก อืม บ่ต้องไปเช็คละ อ่า ว่ามันจะได้ตอนไหนก็บ่ต้องไปเช็ค เพราะว่ารอซะก่อนเนาะครับเนาะ รอซะก่อน อ่า ทางที่ดีก็ถามผู้นำชุมชนนำเด้อ ถ้าไผยังบ่ทันฮู้เนาะครับเนาะ ถามผู้ชม ผู้นำชุมชนหรือว่าเกษตรประจำหมู่บ้านเฮาเนี่ยมันจะชัดเจนกว่า เนาะครับเนาะ ดีกว่าเฮาไปถามเกษตรอยู่ เพราะว่าเพิ่นก็ผ่านมาทางผู้นำชุมชนคือกันนั่นแหละ การแจ้ง การแจ้งรายงาน เอา คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ